สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับจูอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจูก็จะมาให้กำลังใจเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาตอบคำถามเหมือนเดิมนะคะ ขออนุญาตใช้ไมค์แบบนี้นะคะ เพราะว่าลูกจูหลับอยู่นะคะ ถ้าเอาไว้ไกลๆอ่ะกลัวจะไม่ได้ยินกันนะคะ จูเองใช้เสียงเยอะกว่านี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าลูกจูจะตื่นนะคะ เพราะว่านี้เป็นเวลานอนของเขานะคะ วันนี้จูจะมาตอบคำถามนะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจใครๆหลายๆคนนะคะ พี่ๆน้องๆของเราที่ร่วมเดินทางลดน้ำหนักไปกับเรานะคะสำหรับใคร ที่อยู่ก่อนนะคะ ที่อยู่ก่อน ถ้าสมมุติว่ามีคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปจู ใครสามารถตอบคำถามได้ก็ ให้ตอบแทนจูได้เลยนะคะ ใครที่เป็นรุ่นพี่ที่อยู่ก่อนแล้วนะคะ ที่มีประสบการณ์ในการลดน้ำหนักแล้วก็สามารถตอบได้นะคะ ตอบแทนได้เลยนะคะ อันนี้จูก็จะดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ บางทีจูอาจจะตอบคอมเมนต์ได้ไม่หมดนะคะ เพราะว่าบางทีจูก็มองไม่เห็นนะคะ น้อยมากนะคะ ที่จูจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะคะ บางทีจูก็จะส่งเป็นสติกเกอร์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ บางทีมันมองไม่เห็นคือมันเยอะมากๆนะคะ บางน้องๆบางคนหลายคนก็ส่งข้อความมาถามทางไลน์นะคะ ก็มาปรึกษาปัญหาสุขภาพลดน้ำหนัก หรือว่าบางคนก็มาคุยเล่นหรือว่ามาถามสารทุกข์สุขดิบจูวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ยินดีรู้จักทุกคนยินดีที่รู้จักนะคะจูก็ยินดีตอบคำถามทุกๆคนนะคะ ใครที่มีคำถามก็อย่าเก็บเอาไว้คนเดียวนะคะ อย่าเก็บเอาไว้คนเดียว ให้พิมพ์ถามคอมเมนต์มาเลยนะคะ เพราะว่าคนเราอะนะคะ จูยกตัวอย่างให้ฟังเลยนะ คนเราอะไม่มีใครสะดุดภูเขาล้มนะคะ ทุกคนสะดุดตอล้มทั้งนั้นนะคะ เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เราแบบสงสัยมันอาจจะทำให้เรา ทำแล้วไปผิดทางนะคะ ไปผิดทางแล้วทำให้เรา ไปไม่ถึงนะคะ ไปไม่ถึงแล้วทำให้ถ้าไปไม่ถึงเราทำไปนานๆทำให้ผิดทางเนี่ย มันทำให้เราเกิดท้อนะคะ ท้อแล้วเราไม่อยากที่จะทำมันอีกนะคะ ถ้าเราไปแบบ บางทีทำไปน้ำหนักไม่ลดอย่างเงี้ย ออกกำลังกายหนักมาก คุมอาหารก็ยังไม่ลงนะคะ ก็คือบางครั้งมันไปผิดทางนะคะ มันทำให้เราทำให้น้ำหนักไม่ลง ท้อแท้ จูเองเคยเป็นแบบนั้นนะคะ จูเคยเข้าฟิตเนสมานะคะ เสียตังค์เข้าฟิตเนสแล้วแบบว่า จูก็แบบว่าไม่ได้คุมอาหารนะ ซึ่งจูก็มีแบบว่าไม่ได้จ้างเทรนเนอร์นะคะ แต่ว่า ก็มีแบบว่าแต่ก่อนนะจูอยู่ที่เกาะนะคะ จูอยู่ที่เกาะ แล้วจะมีพวกฝรั่งหลายๆคนนะที่เข้าไปออกกำลังกายนะคะ ถ้าเราทำผิดอ่ะเขาจะมาบอกเรา เขาจะมาบอกเราอย่างนั้น เธอต้องทำอย่างนี้นะ เธอต้องทำท่านั้นท่านี้นะคะ นั่นแหละ แล้วเขาก็จะแนะนำแบบว่าเราต้องกินอย่างนั้น เราต้องกินอย่างนี้นะคะ กินอาหารเสริม ซึ่งจูไม่ได้จ้างนะคะ เขามาบอกตัวเองนะคะ ก็เป็นเพื่อนๆกันที่ เขาอยู่เกาะนะคะ เขาเป็นฝรั่งที่มาอยู่เกาะนะคะ เขาก็ตอนนั้นจูเปิดร้านอาหารนะ เปิดร้านอาหารด้วยก็รู้จักกันนะคะ ก็ เลยทำให้แบบว่า เขาค่อนข้างที่จะแบบว่า คล้ายๆกับว่าเขามาเทรนให้เรานะคะ ก็มีน้องๆทักเข้ามานะคะว่า ตอนนี้หนูอ้วนแล้วก็หนูโดนแฟนทิ้งนะคะ ก็อยากจะให้น้องหันมารักตัวเองนะคะก็เขาทิ้งก็ช่างเขานะคะเพราะว่าแสดงว่าเขาไม่ได้รักเราจริงนะคะเขารักเราที่รูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้รักความเป็นตัวตนของเรานะคะ แน่นอนล่ะแรกๆเลยอะที่เราเจอแฟนของเราใช่ไหมอันนี้พี่ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ เราเจอเขาในวันที่เราสวยที่เราหุ่นดีนะคะ ถ้าเราไม่สวยไม่หุ่นดีเขาก็คงไม่เข้ามาหาเราอันนี้เป็นผู้ชายซะส่วนใหญ่ที่เป็นแบบนี้นะคะบางคนเขาก็ไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะถ้าใครคบกันตอนที่ อ้วนที่แฟนตัวเองอ้วนๆก็ให้รักษาผู้ชายคนนั้นไว้ดีๆนะคะส่วนน้อยมากที่จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วน ผู้ชายส่วนใหญ่จะมักเป็นแบบนั้นนะคะจะมักเป็นแบบนั้น จะปากเขาก็บอกว่าไม่อยากให้แฟนแต่งหน้าไม่อยากให้แฟนอันนั้นอันนี้อะไรเยอะแต่จริงๆแล้วผู้ชายอ่ะ ชอบมองผู้หญิงสวยนะคะ เราอย่าปล่อยตัวเด็ดขาดถึงแม้ว่าเราจะมีลูกแล้วหรือว่าเราจะแต่งงานไปแล้วนะคะ พี่ไม่แนะนำให้เราปล่อยตัวเด็ดขาดนะคะเราไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะมันอาจจะไม่ได้หมายถึงความรักนะคะ อาจจะเป็นการงานหรืออะไรก็แล้วแต่ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่างานของบางคนใช้รูปร่างหน้าตานะคะ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะอันนี้เป็นเรื่องจริงที่เถียงไม่ได้เลยนะ โดยส่วนตัวของจูแล้วอ่ะจูเคยพลาดงานเพราะว่ารูปร่างหน้าตามาแล้วนะคะ บางคนอาจจะแบบว่าโดนเพื่อนๆบูลลี่บ้างเขาอาจจะไม่ได้พูดบางทีเขาก็ใช้สายตานะคะใช้สายตามองนะ อย่างจูอ่ะจูเคยนะ จูเคยไปตัดผมร้านหนึ่งนะจูเล่าให้ฟังเลยนะ ก็คือจูเข้าไปอ่ะคือจูก็ขี้เหร่เนาะคือจูทำสวนด้วยตอนนั้นนะจูปลูกมะละกอฮอลแลนด์นะคะตอนนั้นจูทำแบบหลายอาชีพมากเลย แล้วทีเนี้ยจูดำเนียงแล้วจูก็อ้วนด้วยตัดแบบเข้าไปแบบตัดผมร้านในร้านเขาอ่ะเขาแทบ ไม่อยากจะต้อนรับจูเลยอ่ะเขาพูดกับจูด้วยถ้อยคำที่แบบไม่ดีอ่ะเหมือนดูถูกเหมือนเหยียดเราอ่ะไม่อยากจะจับ ผมเรามาตัดเลยนะ เป็นแบบนั้นเลยอ่ะแม้กระทั่งแม่ค้าที่ขายเสื้อผ้าให้เราอ่ะมองเหยียดขนาดนั้นน่ะ มองเหยียดมากคือ บางทีเราอยากจะซื้อเสื้อผ้าแบบมาแขวนไว้แบบว่าเราจะใส่ตอนผอมอะไรประมาณนี้นะหรือว่าเราอาจจะซื้อไปให้ไปฝากเพื่อนฝากญาติอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเขาก็มองเราแบบ มึงใส่ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะ ในความคิดอ่ะมันเป็นแบบนั้นเลยนะคะมันเป็นแบบนั้น ซึ่งแบบ ในแต่ละอย่างในแต่ละสังคมอ่ะ มันจูรู้สึกว่ามันสองมาตรฐานนะมันไม่เท่าเทียมกันคนสวยนี่จะได้รับการปฏิบัติที่แบบที่ดีเยี่ยมจะได้รับแบบความสนใจนะคะ จูต้องเจียมตัวนะคะเพราะตอนจูไม่สวยจูต้องเจียมตัวอยู่ตลอดเวลาถึงแม้เขาจะด่าจูอีอ้วนก็แล้วแต่ นะคะอีอ้วนอีเคเล เราต้องยอมรับอ่ะคือเราเป็นแบบนั้นน่ะ เราไปเถียงเขาไม่ได้ นะคะจูก็อยากจะเดินเข้าไปตบนั่นแหละนะจริงๆจูโมโหมากเลยว่าจูไม่ได้ไปอ้วนบนหัวใครในความคิดจูตอนนั้นนะอันนี้จูพูดเรื่องจริงเลยจูโมโหคือ ร่างกายจูร้อนวูบวาบมากเลยถ้าใครเรียกจูอีอ้วนเนี่ย ของจูขึ้นแล้วนะขึ้นละจูจะไปแล้วคือจริงๆแล้วเราก็ต้องเหยียบอารมณ์นั้นไว้นะคะก็เฉยๆทำเฉยไว้จนตอนนี้โดนบูลลี่ชินแล้วนะคะโดนบูลลี่ชินจนแบบ ไม่รู้สึกกับคำด่าถึงแม้ว่าจะมีคอมเมนต์ ว่าหน้าตาจูเป็นยังไงอันนั้นอันนี้จูเฉยแล้วนะจูเฉยไปแล้วนะคือภูมิคุ้มกันของเรามันเริ่มแข็งแกร่งแล้วนะคะ จูก็เลยอยากจะมาทำคลิป นี่แหละให้กำลังใจทุกคนอยากให้ทุกคนผอมอยากให้ทุกคนสวยนะคะไม่อยากให้ปล่อยตัวนะคะในวันที่เราจะแต่งงานแล้วเราจะมีลูกแล้วอะไรก็แล้วแต่ดูดีเข้าไว้นะคะ ต่อให้เราไม่มีเงินในกระเป๋าสักบาทเราต้องดูดีเข้าไว้ก่อนจูเคยบอกหลายคลิปแล้วนะคะ เราไม่รู้ว่า โอกาสดีๆมันจะวิ่งมาหาเราตอนไหนนะ เราไม่รู้ว่าบางคนอาจจะไม่มีแฟนนะคะ ลดหุ่นอาจจะมีแฟนจูเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยผู้ชายมันชอบผู้หญิงสวย นะคะ คือ ถ้าเราสวยถ้าเราผอมแล้วเราได้มายากๆความสวยเราก็ต้องเลือกผู้ชายหน่อยนะไม่ใช่มาไปเลือกโถโถเถๆนะคะไม่ได้เรื่องอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ไม่เอานะคะนั่นแหละมันเป็นเหตุผลหลายๆอย่างประกอบกันนะคะซึ่งจูก็เองก็เจอมานะคะ ก็อยากจะมาให้กำลังใจน้องๆนะคะสำหรับใครที่ถามมาว่าในระหว่างที่หิวอ่ะในระหว่างที่หิวนะคะ ว่าพี่คุมความหิวยังไงบางครั้งพี่ก็จะกินกาแฟดำนะคะกินกาแฟดำเอามาชงละลายแบบจางๆหน่อยไม่เยอะนะคะใส่กับเกลือดำนะคะ แล้วก็บางครั้งพี่ก็จะชงน้ำเกลือดำกินนะคะน้ำเกลือดำกินมันจะทำให้เราชุ่มคอทนหิวได้มากขึ้นนะคะจะชงกินนะคะเกลือดำมันจะดีกับร่างกายของเรามากๆเลยนะคะพี่กินแรกๆเนี่ยพี่จะถ่ายแบบมันจะสามารถถ่ายโลหะหนักออกได้นะคะก็คือ เขาจะขับสารพิษต่างๆที่ค้างๆในร่างกายของเราได้ เรากินเข้าไปอ่ะร่างกายของเราอ่ะ มันเขามีโมเลกุลที่เล็กอ่ะร่างกายของเราสามารถดูดซึมเข้าไปได้เลยเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จูจะทำ คลิปเกี่ยวกับเกลือดำเกี่ยวกับประโยชน์ของเกลือดำให้ฟังอีกทีนึงนะคะบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะคะคือมันมีประโยชน์หลายอย่างมาก สำหรับใครๆนะที่ เป็นแม่ๆอายุ 50-60 ไปแล้วนะคะ มีอาการที่แบบปวดข้อเข่าปวดข้อเสื่อมอะไรประมาณนี้นะ ข้อเข่าดังกรอกแกลกกรอกแกลกอย่างนี้นะคะ ก็สามารถกินได้นะคะ กินได้เลย ลองสังเกตตัวเองสักอาทิตย์หนึ่งนะคะ มันจะดีขึ้น รู้สึกดีขึ้น ใครถ้ากินเกลือดำไม่ถ่ายก็ถ่ายนะคะ แบบมันจะช่วยระบายช่วยระบบขับถ่ายระบบในลำไส้ของเราอ่ะดีขึ้นนะคะ เขาจะไปขยายหลอดเลือดนะคะ ขยายหลอดเลือดในแบบว่าใน ที่จะเข้าไปในไตนะคะ เดี๋ยวพี่จะทำคลิปเกี่ยวกับเกลือดำอีกครั้งหนึ่งอันนี้จะขอตอบคำถามไปก่อนก็แล้วกันนะคะ เกลือดำเอาไว้ก่อนนะคะ คนละคลิปกันเดี๋ยวมันจะเยินเยอะยาวเกินไปนะคะ สำหรับใครที่ถามมาว่า ลดน้ำหนักแล้วเนี่ย จากที่พุงย้วยๆเยอะๆนะคะ จากที่พุงย้วยๆถามจูมาว่ามันจะย้วยไหม ย้วยนะคะ จูย้วยเลย จูต้องออกกำลังกายตามแบบว่าครูที่สอนเต้นคนจีนน่ะ จูเคยมาแชร์คลิปอยู่นะคะ เขาจะสอนเต้นหน้าท้องอ่ะ ก็ไปดูคลิปเขาได้เลย อันนั้นได้ผลจริงนะคะ จูตอนแรกอ่ะ จูไม่อยากจะออกกำลังกาย เพราะว่าโดยนิสัยส่วนตัวของจูแล้วเป็นคนขี้เกียจอยู่แล้วไง คนอ้วนเป็นคนขี้เกียจนะคะ มันเป็น เพราะความอ้วนนี่แหละมันทำให้เราขี้เกียจนะ เราไม่ได้ตั้งใจจะขี้เกียจหรอก กินข้าวก็ง่วงเหงาหาวนอนไปแล้วนะคะ แต่ว่าน้ำหนักจูลงได้เยอะๆ มันก็ทำให้จูแบบรู้สึกว่า active ตัวเองขึ้นกระปรี้กระเปร่า จูจะบอกเคล็ดลับเลย อยากให้กระปรี้กระเปร่า เคล็ดลับของจูเลยตื่นขึ้นมา ชงกับเกลือดำกินก่อนเลย ก่อนที่จะไปทำอะไร อย่าเพิ่งไปทำอะไร ล้างหน้าแปรงฟัน กินกาแฟดำเสร็จก่อน แล้วมันจะทำให้ร่างกายเรา fresh รู้สึกตื่นตัว รู้สึก active ขึ้นนะคะ สำหรับใครที่น้ำหนักเยอะๆนะคะ จูก็แนะนำให้ทานกาแฟดำนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ถามมาหลายคนนะคะ กินตอนไหน ก็ให้กินก่อนอาหารมื้อแรก 1 ชั่วโมงนะคะ อย่าผสมอะไรหรือก็ผสมกาแฟดำได้นะคะ แต่ว่าในช่วงที่เราอด ในช่วงที่เรา fast นะ กินไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเรากินอะไรที่มันมีแคลอรี่ ร่างกายของเรานะจะหยุดการเผาผลาญพลังงานเก่าไขมันเก่าทันทีนะคะ เขาจะไปดึงไขมันพลังงานใหม่ที่ได้รับเข้าไปมาใช้นะคะ นั่นแหละเป็นเหตุผลที่บอกหลายๆคลิปว่าอย่ากินอะไรที่มีแคลอรี่ในช่วง fast นะคะ สำหรับใครที่ไม่ได้ fast ก็ให้ทานอาหาร 3 มื้อก็ได้นะคะ ให้ทำเมนูตามจูเลยนะคะ หรือใครจะทำถั่วต้มกินตอนเย็นมื้อเดียวก็ได้นะคะ ถ้ากินถั่วต้มก็ไม่ต้องกินอาหารอื่นเลยนะคะ ก็ให้กินแค่นั้นพอนะ ถ้าเราหิวนะ ถ้าเราหิวก็ให้เราชงน้ำเกลือดำกินนะคะ น้ำเกลือดำเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งนะ จูสังเกตตัวเอง จูกินเกลือดำบ่อยๆเนี่ยชักจะจิบบ่อยๆ ทำให้จูแบบหลับดีมาก นอนหลับดี สมัยก่อนตอนที่ยังไม่ได้กินเกลือดำจูจะใช้ ยาแก้แพ้กินก่อนนอนนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเองนอนหลับ เพราะว่าตัวจูเองเป็นคนที่นอนหลับยากมากๆนะคะ นอนหลับยากมาก เพราะว่าระบบเผาผลาญของจูมันพังนะคะ มันพัง มันทำให้ระบบร่างกายของเรารวน นอนผิดเวลานะคะ กินก็ผิดเวลา ระบบเผาผลาญก็พัง มันทำให้จูเกิดเป็นไมเกรนนะคะ ซึ่งไมเกรนตอนนั้นน่ะ มันเป็นผลพ่วงมาจากที่จูกินยาลดความอ้วนมาเยอะนะคะ อันไหนที่เขาว่าดี อันไหนที่เขา ว่าลง นี่ลองมาหมดแล้ว ลองมาหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ แพงแค่ไหนก็ซื้อ แม้แต่กระดูดไขมันแพงแค่ไหนก็ไปทำ ไม่ได้ผลตามที่แบบ ต้องการเลย เสียใจทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ เสียดายตังค์เสียดายเงินด้วย จูคิดว่าทุกคนก็อาจจะเป็นเจอปัญหาแบบจูนี่แหละนะ เป็นปัญหาที่แบบเรื้อรังมากเลย ตลอดทั้งชีวิตลดแล้วผอมอ้วนอีกแล้ว ลดผอมอ้วนอีกแล้ว ไม่ได้ผอมถาวรเหมือนอย่างนี้เลย จูกลับบ้านไปช่วงปีใหม่นะ จูลดน้ำหนักได้ประมาณ ตอนนั้นก็60กิโลนะคะ จูกลับไปกินข้าวเหนียว ไปกินข้าวจี่นะ ไปกินข้าวจี่ แบบกินหลายแบบ เนี่ยปั้นเนี่ย จูนึกภาษาไทยไม่ออกนะที่จูพูด เนี่ย เพราะว่า จูแบบว่าเป็นคนอีสานนะ จูต้องนึกภาษาไทยก่อนเอ้ยว่าภาษาไทยนี้มันเรียกว่าอะไรอะไรประมาณนี้นะ จูต้อง ภาษาไทยมันเรียกว่าอะไร บางทีต้องหยุดคลิปไว้ นึกว่าภาษาไทยมันเรียกว่าอะไร มันเป็นแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งรำคาญกันแล้วกันที่ เนี่ย จูต้องนึกก่อนว่าภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเป็นภาษาอีสานมึงมาโลดนะคะ จะเป็น แบบไหน เขาเรียกว่าปั้นหนึ่งเนี่ย เยอะๆ 2-3 ปั้นเลยอ่ะ เป็นกำปั้นเท่านี้นะ ที่กินข้าวเหนียวไปจี่ข้าวจี่นะ จี่ข้าวจี่ตอนหน้าหนาวอ่ะ จะกินใส่น้ำมันเยอะด้วยนะคะ ป้าจูทำให้กินตอนนั้น ซึ่งอร่อยมาก จูชอบมากๆเลยนะ ข้าวจี่ทาไข่หน้าหนาวๆอ่ะ จะผิงไฟกลับไปบ้านกิน น้ำหนักก็ไม่ได้ขึ้นนะคะ เราก็กลับมาทำ IF เหมือนเดิม จูกินสะบั้นหันแหลกเลยนะตอนนั้นน่ะ กินไม่รู้เวลาไม่รู้กลางวันกลางคืนเลยกินแหลกเลย เพราะว่ากลับไปบ้านก็กับข้าวก็เยอะถูกปากไง เป็นอาหารบ้านๆเรานะคะ เรา กลับบ้านไปก็เจอญาติพี่น้องอะไรประมาณนี้ก็กินแหลกเลยนะคะ ก็เป็นประมาณนั้นเลยนะ บางคนนะคะ อ้วนแบบว่าน้ำหนักเยอะๆ เกิดทำให้เราไม่มั่นใจ ทำให้เราเป็นโรคซึมเศร้านะคะ จูเองก็เป็น แต่ว่าจูเป็นหลังคลอดนะคะ อันนี้แบบ ถ้าใครไม่เป็นไม่เข้าใจจริงๆนะคะ โรคซึมเศร้ามันเป็นยังไง ตอนที่จูเป็นน่ะ จูแบบอยู่คนเดียวไม่ได้เลย จูต้องโทรหาแฟนอยู่ตลอด อยู่ดีๆ จูก็จะร้องไห้ จะร้องไห้อยู่ตลอด เหมือนโลกนี้มันไม่น่าอยู่อะ ความคิดในตอนนั้นคือแบบเหมือนอยากจะฆ่าตัวตายเลยนะ คือจูอยู่คนเดียวไม่ได้เลย จูรู้สึกเวิ้งว้าง รู้สึกมันว่างเปล่า รู้สึกอ้างว้างเดียวดายยังไงก็ไม่รู้นะคะ ซึ่งจูก็ใช้การนั่งสมาธิแล้วก็ ส่วนใหญ่ จูจะไม่ค่อยเล่น Facebook นะคะ เพราะว่าบางครั้งอ่ะคือแบบเขามีแต่แชร์เรื่องหดหู่เรื่องที่ไม่ดีจูไม่ค่อยเล่นนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจูจะเล่น TikTok เพราะว่ามันทำให้เรา รื่นเริงรู้สึกหัวเราะขำขันอะไรอย่างนี้ช่วยได้นะคะ อย่าไปดูอะไรเศร้าๆนะคะ จูจะใช้ สำหรับจูนะบำบัดโรคซึมเศร้าของตัวเองยังไงก็คือ นั่งสมาธินะคะอานาปานสตินี่แหละช่วยเราได้เยอะเลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ให้ search เข้าไปดูได้เลยนะคะ จู ดูของ พระอาจารย์คึกฤทธิ์อยู่นะคะ จูก็ทำตามท่าน ทุกคลิปเลยนะคะ จูจะเข้าไปดูมันทำให้จิตใจของเราแบบสงบขึ้น มีน้องคนนึงนะคะที่ ดูคลิปธรรมะแล้วก็มาเจอคลิปจูนะคะ มาเจอคลิปจูแล้วเขาก็บอกว่าเขา ดูคลิปธรรมะใน YouTube แล้วเขาก็มาเจอคลิปจูนะคะเขาบอกว่าเขาฟังคลิปธรรมะนี่ก็เป็นเรื่องแปลกอยู่เหมือนกันนะคะ เป็นเรื่องแปลกอยู่เหมือนกัน ก็วันนี้ก็มาให้กำลังใจทุกคนแหละค่ะ ก็ไม่อยากให้ทุกคน เดินไปคนเดียวหรือว่าเดินลำพังนะคะ เดินลำพัง จูต้องมาให้กำลังใจต้องมาพูดแบบนี้นะคะ เพราะว่าหลายคนขาดกำลังใจ อาจจะคนรอบข้างไม่เข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่าง บางครั้งเราท้อแท้เราสิ้นหวังนะคะ บางคนก็ ยังไงอะตกงานช่วงโควิดนะคะ จูอยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะ อยากจะให้สู้ๆนะคะ จูก็ดีใจนะคะที่หลายๆ คนทำตามจูแล้วทำให้น้ำหนักลดนะคะ จูจะพยายามนะคะจะพยายามทำคลิปทำให้มีสาระหาสาระหาความรู้มาให้ทุกคน จะทำให้ดีที่สุดนะคะ สมกับที่ทุกคนเสียสละเวลา มาดูคลิปจูนะคะ มาให้เสียสละเวลามาคอมเมนต์นะคะ มา ร่วมลดน้ำหนักไปกับจู เสียสละเวลาที่ ไว้วางใจในสูตรที่ จูทำนะคะ ในแบบว่ายังไงล่ะทำตามนะคะ ก็ทำให้หลายๆคน ลงไปนะคะ หลายกิโลมาก บางคนก็มาขอบคุณ จูก็ขอบคุณจากใจจริงเลยนะคะ จูสัญญาว่าจูจะทำคลิปให้ดีที่สุดนะคะ จะทำให้มันมีสาระนะคะ จูก็จะตัดต่อให้ดียิ่งขึ้นกว่านี้ จะพยายามไม่พูด นะคะ แต่ว่า มันก็เลี่ยงไม่ได้นะบางครั้งอ่ะ จูต้องคิดคำพูดนะ จริงๆแล้วอ่ะ จูภาษาไทยจูไม่แข็งแรงนะ จูพูดตรงๆ จูสารภาพตรงนี้เลยนะคะ จูอยากจะพูดอีสานโจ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 ในคลิปบางครั้งอ่ะ จูก็กลัวเพื่อนๆจะฟังไม่ออกนะคะ บางครั้งก็มีหลายๆภาคหลายๆ เพื่อนหลายๆคนอยู่ภาคใต้อยู่ภาคเหนืออะไรบ้างก็ฟัง บางครั้งก็อาจจะฟังภาษาอีสานได้ไม่ออกนะคะ นั่นแหละ ก็จะพูดพยายามจะไม่พูด ก็แล้วกัน ก็เป็นประมาณนี้แหละนะคะ ก็พูดบางครั้งจูคิดนะคิดคำพูดนะว่า จูจะพูดอะไรอ่ะ จูนึกภาษาไทยไม่ออกจริงๆนะคะ จูนึกภาษาไทยไม่ออก ตั้งแต่จูเกิดขึ้นมาเลยจูพูดภาษาอีสานมาจน35 ปีแล้วนะตอนนี้นะคะ พูดมาแบบกับแฟนจูก็พูดภาษาอีสานนะคะ นานๆที่จูถึงจะได้พูดภาษากลางภาษาไทยนี่แหละนะคะ จูก็นึกไม่ออกจริงๆก็ตกลาวนะคะพี่น้อง ตกลาวนะคะ ถ้าเป็นภาษาอีสานพูดมาเนี่ยโอ้ยน้ำไหลไฟดับเลยนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ เอาคลิปนี้จูก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนสู้ๆนะคะ ผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปได้นะคะ แล้วก็ใครที่กักตัวอยู่บ้านนะคะ ก็ให้ทำเมนูตามจูได้เลยนะคะ เป็นเมนูที่จูทำกินจริง แล้วก็ผอมจริงนะคะ ใครที่เป็นเบาหวานนะคะ ก็กินเมนูตามจูได้เลยนะคะ กินได้ตามสบายใจเลยนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้จูก็ไปแล้วนะคะ